เชียงสายกันพี่น้องบัดนี้ มาแบบบนพื้นโบราณเนี่ยบัดนี้ นี่ละพิณโบราณของแท้ บ่ต้องใช้จังหวะเนาะ อืม
ได้ยินบ่ เขาเจ้าได้ยินบ่
อืม
วันเพิ่นก็นั่งว่า คุณแผนอยู่ใต้สิ
แล้วว่าละเปิดผ้ากังกระทั่งพองดกหิวนอน ดึกอ่อนช้อนลมพัดกระนองหนาวขมา ตอง ว่าละส่วนเราน้องวันท้องไปเจียมพังคุณสร้างนอกกะจังได้กับเมียโกละผู้งามละนา อ้อยนอนางนี่ละนอห้อยเสียบาทเบียให้แกขุนแผ่นก็จังเป็นกัดปัดไปโทษแทนเอาไว้ปับไม่แล้วก็ซื้อไฟไม่ว่าก็เมียผสมเดชดามขุนสร้างพอไงนางจึงได้ตกแก่ขุนแผ่นก็ขอให้ใส่แน่นตักก็ถอยสู่น้ำยงกูหน้าน้องคนพังนี้หน่อยคุณจังค่อยแต่น้อยตาของเขาแต่คอยจิตค่อยๆน้ำแต่วันท้องก็จะผู้สองใจเอ้ยไปอยู่ใส่นอน้องไปอยู่ใส่นอนอ
ม่วนแล้ว
แน่น้องเก่าคำดังนับแต่ได้กับเจ้าคุณรับตั้งรับแต่ได้กับแม่เจ้าคุณแจ้งตั้งรับเกียรติปิดนายกันหลายวันคืนผ่านมาหลายมือถือวิในกระสารโนหลายขอบคอข้าวนักนวงคำเงยคำกูผันกูแผนถูกลวงบ่มีมือยงเบาหุ่งคำเศร้าเขาอยู่ยืนน้ำก็บ่ได้ไปมาใส่บุคำคืนยืนจองบุคำคืนยืนจ้อง นี่แหละครับพี่น้องก่อนลำแต่เก่าบ่ยาววันนี้ก่อนยังกี่ละแต่ก่อนลำคุณแผนคุณตั้งก่อนลำบ่ บ่ยาวเป็นสามหน้ากระดาษคือเดี๋ยวนี้เด้ครับ
เอ้าแล้วแม่ว่าสิไปหา
อืม
ลาวทอง
เอามัน ก่อนนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนเกินเกินว่ามันสิเป็นยังไง
อืม
กะสิเอาลวดลัดบ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้ทบทวนทบทวนเอาแต่เนื้อก่อนซื่อๆบาดนี้คุณแผนสิก็ไปหาวันทองก็ไปพ่อนั่งผู้ขี้พ่อจะเปิดพ่อกล้องก็ไว้บองยองแมว
อืม
แพ้วก็ไว้ว่าปกกระสู้เตียงเฮียงสอด บ่ทันฮอดพุ่นเดี๋ยวมือหนามสิฮอด
เอาลำไปโลด
จีเอาเอาบ่ให้วันทองออกจังไม่ติวนี่
ลำไปโลดลำคือมื้อนั่นแหม
ให้วันทองออกจังหน่อยได้ไปหยัง
เจ้าลำคือมื้อนั่นแหม
วันทองก็จะออกนี่ สกัดดาวรุ่งเลยไหม
ลำ มื้อนั้นก็หลายก่อนอยู่ลำไปโลด
นั่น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 
เอาบ่จักบุ ลำรถอีหล่า
เออน้ำรถน้ำวันทองน้ำวันทอง
พ่อชื่อบ่ได้
ฟังนั่งวันทอง
นั่งหยังเกาะ เจ้าสิไปหาไผเดี๋ยวนี้
คุณหน่อยอยู่ขอนแก่นนะครับในขอนแก่นครับผม
สิไปหาอั่นตะวันทองมันไปพ้อห้องแก้วกิริยาก่อน
อืม อยู่ในตัวเมืองขอนแก่นครับคุณหน่อยครับอยู่แถวหนองโคตรนะครับเด้อ
แก้วกิริยามาเป็นทาสใช้ของอ่าพ่อขุนช้างกับแม่วันทองนะคะ เอาเจ้าก็ลำไปติล่ะ
พอสุโขทัยเป็นหนี้ผู้คนสร้างสิบห้าตำลึงตัว
อืมว่าไป
อืมพอเป็นหนี้ไอ้ขุนช้างกับ แม่วันทองนะคะก็เลยมาเป็นทาสใช้เพิ่นนะคะ อ่า แก้วกิริยาก็สินอน อ่าอยู่นี่ซะก่อนนะคะ
โอ้ยคุณแผนสิไปหานางแก้วติบัดนี้
สิแม่นตัวสิเข้าไป
เสร็จเสร็จคุณแผนแท้ละนางแก้วบัด
เสียแหละเนาะ
เออไปดูบัดนี้ เออคุณแผนได้
พอจะมาถึงห้องอีวันท้องสู่ปล่อยแผ่นกะเลยกะเหล่าก้อย เหล่าก้อยที่ว้อยขึ้นเป็นนางเสือ น้องสาวเอ๋ย อย่าพอคุณสร้างอย่าพอคุณเสือรักษาเอาเด้อ บ้านนี้อยากนอนแล้วจักมันผู้ใดเอาอย่างมาวานเขาตาหัดย่างกับว่าได้หาว
ขุนแผนก็ไปหานางอะไร ลืมเลย
พอแต่ว่าทำนั้นที่เปิดปองกันหย่องแมว แผนก็แววไว้ปกกระสู่เตียงเฮียงตอน ว่าละนอนลงข้างนั่งน้ำว่าทำสื่อมือไปคั่วใส่น้องไปกำตอง ละหน่วยมักนาว น้องสาว เอ้ย
เฮ้ยจะแม่นผู้ใดแล้วอ้าวละเท้าทานละทางใด ไปผู้มาในไปผู้มานอนน้ำคำคืนวันนี้ อหย่างละบ้านลืม เดี๋ยวซะแถบมันลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ลาน้องสาว โปรดปาดีพี่ไว้อย่าเฝ้าไล่พี่ไปเลย มาเสลยความดักกะตอบพระนางกับปางนี้ พี่น่ะมาถึงห้องของพระนางบ่หูข่าวพี่กะมาเฝ้าเฝ้าบ่ทันใด แม่นข่าวข่าว ก่อนที่ขับกันไปจะคุณไรเท่าใด ไรเท่าเฝ้าก่อนบุคคลผู้งาม พี่ก็ทำความในกระใจตอง ให้มันแจ้ง เอาละไปเฮาขอไปนอนโหลดบันทองโอนแก้วอยู่ไปดนมันเสียเวลา
อืม
พอใหญ่คุณหน่อยสิเบิดเวลาก่อนเขาไปนอนนอนนำกันโดดห้องบ่ต้องแต่งดอกเอาเงินสิบห้าตำลึงเอาไปใส่ขุนสร้างซะไป
อืม
ไป
เว้า
ไปนอนโหลดห้องมันจังสิบ่ดึก
รวบหลัดเลยว่ะคุณ
โอ้ย ก็มักอัน มาพ่อผู้สาวก็ไปนอนน้ำโดดแล้วเนาะสิไปถามก็หันบักขุนช้างสิตื่นมาพ่อมันสิบ่ได้ไปหนีไปหานอน ยาวห้องบัตร
อืมได้ จบแล้วครับคุณสั่งครับมื้อนี้เอาหน่อยๆสำหรับถ้าเกิดคุณสั่ง คุณสั่งคุณแผน
ไปหาวันทองก่อน
บ่ อยู่อะไร
ลืม คนน้อยบ่ได้ลำซ้ำ